ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ที่กำลังติดตามเราชมรับเบิง อยู่ทางบ้านนะครับทาง YouTube นะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โพใหญ่ ก็สิได้มาเฮ็ด อาหารคือเก่าล่ะครับเป็นประจำวันซุมื้อซุมื้อซุมื้อ สำหรับอาหารก็สิเปลี่ยนกันไปแล้วแต่ว่ามื้อนี้สิคิดอยากหยัง คิดอยากหยังคิดอยากหยังก็เฮ็ดอันนั้นครับเฮ็ดไปนำกินไปพร้อมครับ สำหรับมื้อนี้ สิเป็นแจ่วโจร นะครับแจ่วโจรกับหนึ่งกบเนี่ยครับ อันนี้กบครับ อันนี้พริกครับพริก บักนาว กระเทียมเกลือชูรสน้ำปลาแล้วก็ซอส แล้วผักกะมี่เนี่ยครับ บวบหอม โง่งิ้วนี่นะครับบวบไล่บวบโง่งิ้วบ้านเฮานี่แหละต้นหอมแล้วก็ ผักหอม แล้วก็ผักอีตู อันนี้ก็เอามาแปะๆไว้ซื่อๆหรอกครับนี่ก็เอา ก็มีตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ที่นี่ สำหรับเมื่อกี้ได้ยินแวบๆว่าแจ่วโจรแจ่วโจรว่าซั่นว่า มันเป็นจังไดแจ่วโจรบางคนบ่ได้ยินเด้ครับบ่เคยจักบ่เคยได้ยินซ้ำว่าแจ่วโจรเป็นจังได เคยได้ยินบ่ครับคำว่าแจ่วโจรแจ่วโจรคือหยังนะครับเป็นจังไดแจ่วโจร ผมสิเว้าให้ฟังซะก่อนความเป็นไปเป็นมาของแจ่วโจร ก็ ผู้เฒ่าล่ะครับคุณอีพ่ออีแม่พุ่นล่ะเว้าให้ฟังคำว่าแจ่วโจรนะครับ แจ่วโจรนี่ก็เป็นมีที่ไปที่มาคือว่า ก็เป็นบักพริกนี่แหละครับเนี่ยบักพริกเฮานี่แหละ กับอันนี้กับกระเทียมแล้วกับเกลือกับบักนาวจังซี่ครับ กับน้ำปลาจังซี่ล่ะ ก็หมายความว่าสมัยนั้นมันโจรหลาย สมัยโบราณนะครับมันมีโจรหลายโจรที่นี่เขาเจ้าก็บ่ค่อยอยู่ในบ้าน เขาเจ้าก็สิซุ่มอยู่หัวไร่ปลายนาหรือว่าซุ่มอยู่ในดงจังซี่นะครับสมัยนั้น ที่นี่การเฮ็ดอาหารของเขาเจ้านี่เขาเจ้าสิบ่ค่อยได้ใช้ไฟ เป็นหยัง เพราะว่าคันใช้ไฟนี่ไฟลุกขึ้นมีควันมีหยังนี่ชาวบ้านนี่เขาสิแจ้งทางการ แล้วก็ให้ทางการมาไล่จับนะครับนั่นคือสมัยโบราณนี่ครับเว้าเรื่องสมัยโบราณมาต่อ ที่นี่การเฮ็ดแจ่วโจรนี่เขาเจ้าก็สมัยโบราณเขาเจ้าก็เอาอันนี้มาเอาบักพริกมาแล้วก็ เอาไม้น่ะทุบเอา นะครับเอาใส่ผ้า เนี่ยเอาใส่ผ้าเอาไฟผ้าขาวม้าหรือว่าสมัยตะกี้มันบ่มีถุงพลาสติกนะครับเอาใส่ผ้าขาวม้าแล้วก็ทุบเอา เอาค้อนทุบปุ๊ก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 ให้มันแตกนะครับเนี่ยกับกระเทียมนี่ แล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำปลาคันมีน้ำปลาแล้วก็ใส่บักนาว แค่นี้ก็กินได้แล้วเด้ครับ เพิ่นก็กินบ่ยากคือกันคำว่าโจรเพิ่นก็กินบ่ยากนะครับ ที่นี่ ผมก็สิ นึ่งกบให้เบิ่งซะก่อนล่ะเดี๋ยวแจ่วโจรเนี่ยค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดให้เบิ่งทีหลังเนาะครับเนาะว่าเฮ็ดจังได แต่ว่าก็บ่แม่นแจ่วโจรสมัยโบราณนะครับ ก็เอาสมัยนี้ล่ะ แต่ขอใส่ครกเลยกันเนาะ เดี๋ยวผมสิปรุงกบให้ซะก่อน กบนี่ครับใส่ซีอิ๊วครับเนี่ยซีอิ๊วขาวนี่ครับเป็นหยัง คันเฮาใส่ซีอิ๊วเข้าไปแล้วเนี่ยมันสิบ่คาว ซีอิ๊วนี่มันสิดับคาวอย่างดีเลยครับเนี่ย หมักซีอิ๊วซะก่อนเนี่ย ยามเฮา นึ่งแล้วมันสิบ่คาวแล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยครับใส่เกลือ เนี่ยครับสมัยใหม่เนาะก็ใส่ชูรสเข้าไป เนี่ยครับ หมักไว้จักหน่อยครับ หาไว้ซื้อไว้เด้อครับซีอิ๊วขาว สูตรหนึ่งนี่แหละครับสูตรหนึ่งก็ได้สูตรสามก็ได้ คันยามเฮาสีนึ่งสีหมกสีย่างสีหยังก็สร้างซะเฮา มีซีอิ๊วขาวแล้วมัน สิ่งที่เฮาเฮ็ดน่ะมันสิบ่ค่อยคาวบ่ว่าสิเป็นปลาเป็นไก่เป็นหยังก็สร้างล่ะครับ เป็นกบเป็นเขียดเป็น หยังก็แล้วแต่ หมักแช่ไว้จักหน่อยส่ำนี้ล่ะครับ เราไปนึ่งแล้วมันสิบ่คาวเดี๋ยวเด้อครับผมสิจัดของลงให้เบิ่ง เนี่ยครับ อีพ่อบอกว่าสมัยนั้นนี่เราบอกว่าให้เอาผักอีตูนี่ใส่ซะก่อนเด้อระหว่างที่ ผักอีตูใส่ มีหยังจังใส่ผักอีตูมันหอมครับ ใส่ต้นหอม อันนี้สูตรพ่อใหญ่อ้วนเด้ครับคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ แล้วก็ใส่ บักง่วงงิ้วลงไปครับนี่ง่วงงิ้วแหน่บัก นี่แหละครับ มักแนวใดก็ใส่แนวนั้นแหละครับอยากกินหยังก็ซื้อ หามานะครับบ้านเฮาก็สิบ่ค่อยได้หาเท่าใดดอก หาตาม หัวไหล่ปลายนาเฮานั่นล่ะ เนี่ยครับอันนี้คือแล้วแล้ว ที่นี่ต่อไปก็คือเอากบที่เฮาหมักไว้เนี่ยครับ ผมย่านมันย่อยนะผมก็สิเอาไปใส่อยู่เตา นะครับ เนี่ยครับผมเอาไปใส่เตาแหละครับเดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนะครับเดี๋ยวจักหน่อยกัน ตอนนี้มีคนบังเตาอยู่ นี่ครับ นั่นครับผมค้างไว้แล้ว ก็ เอากบเอาผักเอาหยังใส่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวค่อยย่างไปเบิ่งตอนที่ไก่มันสุก ที่นี่เฮาก็มาเบิ่งว่าแจ่วโจรซะก่อน แจ่วโจรเฮ็ดจังไดซะก่อนบัดนี้นะครับเดี๋ยวผมไปปิดฝาครับ เนี่ยครับก็เอามาเนี่ยเอาโคกเอาสากมาเพราะว่าไม่ต้องทุบครับ สมัยโบราณเพิ่นทุบอยู่ดอกแต่ว่าสมัยนี้ผมก็ขอใส่โคกเลยกันเนาะ เนี่ยครับโคกมา กับพริกใส่ล่ะครับใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่เฮาดอก พริก กระเทียมใส่ครับ พริกกระเทียมใส่ เนี่ยครับ ก็ตำล่ะครับบัดนี้ใส่เกลือจักหน่อยเด้อครับเด้อใส่เกลือไปสักก่อนนี่ใส่บ่ต้องหลายดอกครับเท่านี้ล่ะ ตำสมัยโบราณนี่เขาเจ้าทุบเอาเด้ครับเนี่ยเขาเจ้าทุบเอา อันนี้ก็เป็นแก้วโจรเนี่ย กินกับหนึ่งกบเนี่ยที่แซ่บมากๆเลยครับ อาหารแต่ละอย่างกับแจ่วแต่ละอย่างน้ำพริกแต่ละอย่างนี่มันก็บ่คือกันเด้ มันก็ ได้ว่ากินประกอบกันบ่คือกันนะว่าง่ายๆซะ คันหนึ่งกบกินกับแจ่วโจรเพิ่นแซ่บ นะครับ ไปเฮ็ดกินเบิ่งนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเฮ็ดกินแล้วถูกใจแซ่บคือว่าก็กด ติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่อ้วนนะครับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่เราก็สิได้เฮ็ดกับข้าวไว้ให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งซุมื้อซุมื้อจังซี่ล่ะครับเนี่ย ตำไป ง่ายเด้ครับแจ่วโจรนี่เฮ็ดง่ายมากๆเลยเพราะว่ามันบ่ได้มีหยังหลาย ที่นี่ หลังจากแล้วแล้วเขาก็มีต้นหอม มันมีต้นหอมก็เอาใส่ เด็ดใส่จังซี่ครับเพราะว่าสมัยโบราณนี่เขาเจ้าบ่ค่อยใส่มีด ก็อิงโบราณจักหน่อย <laughs> ตำครับตำ เนี่ยครับแล้ว แจ่วโจรบัดนี้ก็สิใส่ ถ้วยเนี่ยครับ พอเขาตับแล้วก็นี่แหละครับตำก็แหลกบ่แหลกก็ซ้ำนี่แหละครับพอดี บัดนี้ บักนาวครับบักนาวขาดบ่ได้บักนาว แจ่วโจรนี่สิออกรสเปรี้ยวๆจักหน่อยเด้อครับ แจ่วโจรนี่มันสิบ่คือแจ่วธรรมดาแจ่วโจรมันสิเปรี้ยว เปรี้ยวๆจักหน่อยเพราะว่าโจรเพิ่นกินบ่กินเปรี้ยวบ่ได้คันกินเปรี้ยวแล้วมันหูตามัน สว่างดีนะครับอีพ่อบอกดอกว่า อีพ่อว่าจังซั่น อีพ่อบอกให้ฟังว่าจังซั่นเพิ่นสิกินเปรี้ยวๆคันคำขึ้นว่าแจ่วโจรนี่ สิบ่มีคำว่าธรรมดามันสิออกเปรี้ยวหลาย เปรี้ยวหลายก็บ่เปรี้ยวให้ว่าจังซั่นซะเนี่ยครับใส่2หน่วยใส่หน่วยเคิงพุ่นล่ะ เนี่ยครับแล้วเราใส่หยังบัดนี้ใส่ชูรสครับ ใส่ชูรสแล้วก็ใส่น้ำปลา นี่เลยครับแล้วเหรอเด้ครับแจ่วโจร คนจักหน่อย เนี่ยครับจะใส่น้ำหลายเด้อใส่จังซี่ล่ะ ที่เบิ่ง เห็นบ่ แซ่บอีหลีครับแจ่วโจรนี่ผู้ใดบ่ เนี่ยแซ่บแฮะ เนี่ยครับผู้ใดบ่เคยเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินซะเด้อครับเด้อเฮ็ดกินกับหยังกับหนึ่งกบนี่ล่ะ เพราะว่าบ้านเฮาตอนเนี้ยเขากำลังงามเขากำลังถอก กบกำลังใหญ่กบกำลังงามกบกำลังมันกบกำลังเป็นตะกินนะครับ คันสมมุติว่าได้กบมาสินึ่งก็ได้สิต้มส้มก็ได้ ให้เฮ็ดแจ่วโจรกินกับเด้อครับเด้อก็จะไปเฮ็ดแจ่วอย่างอื่น เนี่ยแซ่บครับ โอ้กินแต่แจ่วอย่างเดียวก็พอแห้งละแซ่บแล้ว นะครับบัดนี้เฮาก็สิ ไปเบิ่ง กบจักหน่อยเนาะไปเบิ่งกบจักหน่อยบัดนี้ เห็นบ่ครับกำลังบึมบั่มบึมบั่มกำลังเดือดกำลังสิใกล้สุก กะทิมไว้จังซี่นะครับเนาะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คือสิสุกแล้วก็สิเอาไปกิน ก็พอเห็นแม่นบ่ครับนี่ให้คือว่าเอาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อๆนะครับ เนี่ยใกล้สุกแล้วล่ะครับอีกจักหน่อยครับให้มันเปื่อยๆจักหน่อยมันจังแซ่บนะครับ นี่แหละนะครับ นี่คือ นึ่งกบ นึ่งกบกินกับแจ่วโจรนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังทาง YouTube อยู่ขณะนี้ ถ้าสนใจถ้าอยากกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อเฮ็ดคือพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่นี่ล่ะ มันก็สิแซ่บคือกันนะครับสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆ ขอขอบคุณทาง YouTube ขอขอบคุณทั้งท่านทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่คอยกดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนมาโดยตลอดนะครับ ใครที่มาฟังใหม่ๆก็กดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนเด้อนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนก็สิรอจักหน่อยสุกแล้วก็สิกิน กินข้าวกับนึ่งกบกับแจ่วโจรนี่แหละครับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ